It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมมาจองเวย์ 1อีกแล้วนะคะ ก็รอบนี้เราก็เล่นในช่วง bonus time เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็รอบที่แล้วก็เล่นในมาจอง1เหมือนกันทุกคน แต่รอบนี้ก็เห็นว่ามีนะคะ ก็เลยกลับมาปั่นอีกรอบนะคะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะแตกมาเท่าไหร่หรือว่าไม่แตกก็เป็นไปได้นะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ รอบนี้ก็พาทุนมาเยอะเลยนะคะ ก็หายไปหลายวันก็วันหนึ่งอะเนาะ วันสองวันแล้วทุกคนไม่ได้มาปั่นเลย คือ เพิ่งได้ว่างมาปั่นจริงๆ รอบนี้ก็พกทุนมาเยอะเลยอะทุกคน ก็ไปที่เบสโอ้โห คือเข้ามาเร็วมาก เบส20เรานะคะ ตอนนี้ โอ้โห โอเคมา ทุกคน มันเข้ามาเร็วจริงนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายมาหรือเปล่านะ เอา เริ่มเงียบอยู่นะ จ่ายมา20เองทุกคน เดี๋ยวมันยังไม่จ่ายมาเลย โอ้โห ทุกคน แห้ว ก็ยังแห้วอยู่ โอ้โห ทุกคน ยังที่ทุกคน โอ้โห ไม่นะ นี่เราเล่นในช่วง bonus time เลยนะทุกคนเอาจริง เอา มันทำให้ลงทุกคน เงินรวมมา28ทุกคนนี่ขนาดเบรก20นะ เอา ยังไง มาแตกนอกก็ได้ โอเคมา โห มา114ก็ปั่นไปเบรก20เลยนะคะทุกคน คือเราเล่นในช่วง bonus time เลยนะคะ ก็แบบว่างในช่วงนี้พอดีทุกคน แล้วก็เห็นมีมาจองใช่ไหมทุกคน ก็เลยต้องจัดสักหน่อย ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะปังปุริเยหรือเปล่าทุกคน scatter มา เสียดายมาก ได้นิดได้หน่อยก็เอานะคะ ถ้ากำไรรอบนี้ แต่ทุนเราก็มาเยอะแล้วเนาะทุกคน มา ไป จะรอดไหมเนี่ยทุกคน คือเราเล่นในเบส20เลยนะ โอ้ทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะ โอ้โห มาช็อตนี้364นะ80นะคะทุกคน โอเคมา โอ้โห88ตัววายสวยช็อตนี้เข้าไป448ยังไง ยังไงอยู่ทุกคน ยังไงต่อช็อตนี้200 combo ต่อเนื่องเลยทุกคน โอเคมา รางวัลอะไรคะ รางวัลก้อนโตหรือเปล่า อเมริกานะคะ850นะทุกคน โอเคทุกคนก็ถือว่ามันจ่ายมาอยู่นะ แตกนอกก็ได้ แตกในก็ได้นะทุกคน คือแตกในเมื่อกี้คือแตกมาแค่28จ้ะ รอบนี้ก็ขอแตกนอก ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะทุกคนก็ขอให้สมพรปากนะทุกคน โอ้โห สีแดงแถว3ไม่มาจ้ะ ทุกคน ก็เอาจริงก็พอได้ก็พอแล้วเนาะ แต่ก็ไม่อยากพออีกทุกคนเข้าใจไหม
东园一点红。
เอา ก็ขอไปต่อแล้วกันเนาะ ขอปั่นไปเรื่อยๆทุกคน นั่นแหละ ยังไงต่อ นั่นแหละ192ยังไงต่อ 214คือมันจะมีรายจ่ายอีกไหมทุกคน จะมีจ่ายอีกหรือเปล่า นั่นแหละ นั่นแหละยังไงต่อ นั่นแหละ โอ้โห คอมโบอยู่นะ131โอเค มา ก็เล่นในเบท20เนี่ยทุกคน ยังไม่ได้ปรับ bet ขึ้นหรือปรับ bet ลงเลยนะทุกคน โอ้ลิ้นพันมาก คือเอาจริงๆก็ใจหนึ่งก็ไม่ได้อยากไปต่อแล้วทุกคน แต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อทุกคนเข้าใจไหม เนี่ยทุกคน ไม่อยากไปต่อแต่ว่าอยากไปต่อมากกว่า ก็ต้องไปอะเนาะ แต่ทุกคนทุนเรากำไรเราเริ่มหายแล้วจริงๆนะจริง ดู สีแดงก็ไม่มาแถว2โอ้ มาหน่อยเถอะมา ไงต่อสีเขียว ก็ยังไม่มาจ้ะ scatter อีกหนึ่งตัวสิช็อตนี้120โอ้โห มา120ยัง combo อยู่ ไป276ขอแตกนอกก็ได้ทุกคน คือถ้ามันไม่เข้า scatter ให้เราแล้วอ่ะ ก็ขอแตกนอก ดู จะรอดไหมทุกคน นี่ขนาดช่วง bonus time แล้วนะ เอ้ย ตัววายสวยอยู่นะ สีเขียว โอ้โห scatter อีกตัวหนึ่ง ไปอยู่อะไรข้างบนทุกคน โอ้โหเอาไง ไปอีกจ้ะ ไม่รอช้านะคะรอบนี้ก็ปิด โทโบเลย ก็ ถ้าไม่ได้จริงๆเราจะ save ทุนแล้วนะทุกคน ดูมัน เฮ้ยแต่ยังจ่ายอยู่นะมานั่นแหละ90ยังไงต่อ ยังจ่ายอยู่สีเขียวแถว3หน่อยสิ ไม่ไหลจ้ะ182นะคะ ก็สำหรับใครอยากเข้ากลุ่ม Bonus Time นะคะกลุ่มแลกเกมหรือกลุ่มแจ้งเกมหรือแลกเทคนิคอะไรก็ตามทุกคนก็เมนแลกใต้คลิปเลยนะคะ ไปเปิดเทอร์โบต่อ อุ้ยตัววายสวยสีแดงแถวแรกเหอะสีแดงแถวแรก โอ้โหไม่มา อุ้ยสีแดงนั่นแหละ40เชื่อไหมเชื่อมอยู่2 จุด2 จุดสวย300ทุกคน ยังคอมโบต่อเนื่องอยู่นะ เอาคูณ5แล้วนะ ดูทุกคนคือตอนเข้า scatter มันไม่จ่ายเลย มารางวัลก้อนโต504นะทุกคน พอเข้าพอแตกนอกอะพอคืน โอเคตัววายสวย โอเคทุกคนขอแบบนี้สักรอบแล้วกันไม่ต้องเข้าแล้ว scatter ทุกคน มา2,000เลิกเลยนะทุกคนถ้าเข้านะ โอ้โห ดูเชิงแล้ว เอาไงดีทุกคน40มา หมุนก่อนโอ้ยมา นั่นแหละโอ้โห โอเค360ตอนนี้เข้ามา 3,000 เอา 2,000 แล้วทุกคน มารางวัลก้อนโตหรือเปล่า408นะทุกคนถือว่าเลิกได้ก็เลิกเลยนะตอนนี้บอกว่า 2,000 ก็ 2,000 จริงจ้ะก็ไม่ไปต่อแล้วแน่นอนนะคะทุกคนก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ